สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะฮะเป็นการคำนวณเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ วันนี้ก็วันพิเศษนะฮะรีบทำนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเลือกตั้งตามกันตามปกตินะครับ ก็มาว่ากันเรื่อง 2 ตัวบนเลยนะฮะแนวทางที่ 1นะฮะ ทานโทษเขียนผิดนะแนวทางที่ 1 ก็คือ การหาเลขหลัก 10 และหลักหน่วยนะหลักละ 7 ตัว นะครับ ผมก็ทำสำเร็จรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลัก 10 บนครับ 0 1 4 5 6 8 9 ดับไป 2 3 7 หลักหน่วยนะฮะเด่น 1 3 4 5 7 8 9 ดับไป 0 2 6 นะครับ ก็ประกบคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ7 7 49นะครับ49 ชุดตรงนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปคือนำเลขดับมาคัดกรองออกไปนะครับ สูตรที่ 1นะเด่นดับ 5 6 7 นะครับ 5 5 5 6 5 7 6 7 นะ5 6 7 ไม่มาด้วยกัน ต่อไปดับ 1 1 1 2นะ1 2 ไม่มี 1 1 ตัดด้วย 2 2 ไม่มีครับ 3 4 ครับ 3 4 4 3 ต่อไปดับ 2 7 8 2 7 2 8 ไม่มี 7 8 8 ด้วยนะครับ ต่อไป 5 9 9 5 9 9 ด้วย 5 5 ตัดไปแล้ว 8 9 0 นะ 8 9 8 0 9 0 ต่อไป 7 8 นะดับไปแล้ว 3 4 5 ไม่มาด้วยกัน 3 4 ไปแล้ว 3 5 3 5 3 4 5 5 4 ต่อไป 2 3 8 2 3 ไม่มี 2 8 ไม่มี 3 8 ต่อไป 4 5 ตัดไปแล้ว ต่อไป 5 6 0 5 6 ไปแล้ว 5 0 6 0 ครับตัดได้แค่นี้นะครับ ก็จะเหลือนะฮะ 0 1 0 3 0 4 0 7 0 8 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 1 9 4 1 4 7 4 8 4 9 5 1 5 8 6 1 6 3 6 4 6 8 6 9 8 1 8 4 8 5 9 1 9 3 9 4 9 7 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 อันนี้คือแนวทางที่หนึ่งครับ ดังเช่นทุกงวดที่ผ่านมานะครับ ผู้ติดตามประจำย่อมรู้ดีนะครับ กับแนวทางที่ 1 และที่2นะครับ อันนี้แนวทางที่ 1 จบไปแล้วนะ ต่อไปจะไปดูแนวทางที่ 2 ต่อไปนะครับ แนวทางที่2นี่ก็คือสูตรตอง A และตอง B ที่เราคัดมาแล้วนะฮะ ตอง B นะงวดที่แล้ว19ตัวหลักไม่มานี่19นะ นี่คือตอง B นะ ต่อไปคือตอง A นะ89034ครับเลข9มานะ ขอประทานโทษครับนี่งวดใหม่นะ67812ครับ1เข้านะ ก็จะนำแนวทาง A กับ B มาชนกันก่อนนะฮะ แนวทางที่2ตอง A นะ89034 80 81 82 83 8 84นะ85 86 87 88 90 91 92 93 94 95 96 97 98 00 01 02 03 04 05 06 07 08 30 31 32 33 34 35 36 37 38 88และ89ด้วยฮะ99 09 39ต่อไปเลข4 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49นะครับ อันนั้นคือตอง A นะ ต่อไปคือตอง B อันนี้ถ้า8904ไม่มานะฮะตัวที่ขาดหายไปก็คือ12ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็6 5 6 7 5 6 7 5 1 2ก็จับประกบ16 17 15 26 27 25ครับ ต่อไปมาดูตอง B นะก็ยังไม่ผิดนะครับ งวดนี้ได้6 7 8 1 4 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9ตัวที่มีชนนะ590อีกฝั่งนึงอะ ฝั่งนึง23ก็เป็น52 53 92 93 02 03นะครับ ต่อไปนะ แนวทางที่2นะครับ60 61 62 63 64 65ไม่มีครับ66ไม่มีครับ67ไม่มีอีก68 69ต่อไป70 71 72 73 74 75ไม่มี76ไม่มี77ไม่มี78 77ไม่มีครับ77ไม่มี7 78นะ78 79 80มี81มี82 83มีหมด84 85 86 87 88 89 10 11ไม่มี12ไม่มี13 14ครับ15 16 17 18 19 40หมดทั้งแถวเลยสี่หลักสี่นะ40 45 46 49เอาไป52 53 92 93 02 03ครับ A บวก B นะครับ60 61 62 63 64 68 69 70 71 72 73 74 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 10 13 14 15 16 17 18 19 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49ต่อท้ายด้วย52 53 92 93 02 03อันนี้คือ A ชนกับตอง B นะฮะ คิดว่าตัวเลขยังมากผมก็ เอาตอง C ที่หามาใหม่นะครับ มาร่วม ด้วยนะฮะนี่ตอง C ครับ ตอง C ก็ลักษณะคล้ายๆกันฮะ ก็ผิดไปงวดเดียวเอง นะออก411คือไม่มีอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ไม่มีเลยในกรณีที่เบิ้ลก็ ทำดอกจันไว้แล้ว ถ้าเลขเบิ้ลนะ อาจจะมาแค่ฝั่งเดียว เพราะนั้นเป็นแนวทางคล้ายๆกันมาคนละฝั่งนะชนกันนะ ตอง C ก็คือ78สุดท้ายนะ78 90 3 4 5 4 5 6 7 8 1 2ชนนะ78 3 4 5ตัวหลักนะฮะ ก็เข้าบ่อยนะครับ เข้ามาดูตลอด นะ ตรงหลังนี่เข้ามาตลอดนะฮะ78 3 4 5มาจับชุดเต็มนะ 0 8 1 8 2 8 3 8 5 6 8 7 9 3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 ตัวที่ไม่ชนกันนะฮะ 90 6 1 2 9 6 9 1 9 2 0 6 0 1 0 2 อันนี้เอาไปเคลียร์ใน A บวก B นะ A บวก B นะ บวกด้วย C ด้วย 60 61 ไม่มีนะ 62 ไม่มีอีก 63 64 มีครับ 68 มีครับ 69 มีครับ 70 ที่มีเลข 7 ทั้งหมด ต่อไปหลัก 8 ก็มีทั้งหมดนะฮะ ต่อไป 10 13 14 ครับ 15 ครับ 16 ไม่มีครับ 17 มีครับ 18 มีครับ 19 มีครับ 40 หลัก 4 มีหมดเลยครับ ต่อไป 52 มีครับ 53 มีครับ 92 มีครับ 93 มีครับ 02 03 มีครับ สรุปนะ A B C นะครับ สุดท้ายนะครับของแนวทางที่ 2 3 6 4 6 8 6 9 7 0 7 1 7 2 7 3 7 8 7 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 1 0 1 3 1 4 1 5 9 3 1 7 1 8 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 2 5 3 9 2 9 3ครับ อันนี้ A B C นะฮะก็ยังมากอยู่ ต่อไปก็ ไปดูแนวทางที่1กันเลยว่า เป็นอย่างไรบ้างแนวทางที่1นะครับ บวกแนวทางที่2นะฮะ1กับ2บวกกัน60ไม่มี63 64นี่ครับ68 69ครับ70 71 72ไม่มี73ไม่มี74มีครับ ต่อไป78ไม่มี79มีครับ80มีครับ81 82ไม่มี83ไม่มี84มีครับ85มีครับ86มี87ไม่มี88ไม่มี89ไม่มี01มีครับ13มี14มี15มี39มีครับ17 18 19 40 41 42ไม่มี43ไม่มี44ไม่มี4ไม่มี45ไม่มี46มี47มี48มี49มี52ไม่มี53ไม่มี92ไม่มี93มี02ไม่มี03มีครับ อันนี้มาเปรียบเทียบชุดตรงนะเราจะไล่ไปเลย63ครับวงไว้ ชนกันนะ63ครับ64อันนี้ชุดตรงนะครับแนวทางที่1ต่อไป68 69ต่อไป70ต่อไป71 74 79 80 81 84 84 48นี่นะ86 1 1 0 0 1 13 14 15 93 17ไปแล้ว18ไปแล้ว19ไปแล้ว19 19 91ขอทานโทษครับ40 41ไปแล้วนะครับ46 46ไปแล้ว47ไปแล้ว48ไปแล้ว49 ต่อไปก็39มีแล้ว03สรุปสุดท้ายนะ ที่1บวก2นะชุดตรงฮะ01 03 04 07 08 13 14 15 17 18 19อันนี้41ด้วยนะครับ41 47 48 49 63 64 68 69 84 91 93 94 97 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24ชุด ตรงนะครับ นับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24โอเค <coughs> สุดท้ายแล้วก็ขอฝากเลขเด่นนะเลขเด่นเอาไว้ดังเช่นทุกงวด นะครับ เลขเด่น เลขเด่นนะครับ เลขเด่นในงวดนี้นะครับ3 4 5มาตัวนึงครับ เน้นไปที่4กับ5อีกสูตรหนึ่ง0 1 2ครับ เพราะฉะนั้น เลขเด่นนะ4 5 1 2ครับ จับคู่ให้ดีอาจจะขาดหายไปตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้สูตรที่เป็นสูตร5ตัวที่ว่า40กว่างวดนะจำไม่ได้นะผิดไปงวดเดียวบังคับ10หน่วยนะฮะ8 9 1 2 7นะ จะเป็น42งวดนะพลาดไปแค่งวดเดียวนอกนั้นก็มาเหมือนกันถ้าไปหลักร้อย เด่น10หน่วยตัวที่ขาดหายไปก็คือ3 4 5 3 4 5 3 4 5 6นะฮะ ตรงนี้คือไม่มาด้วยกันนะ3 4มีไหมครับ ไม่มี3 5 3 6 3 6นะฮะตัดออกไปแล้ว30 45ไม่มี46ครับ46ตัดออกไปนะ40ตัดออกไป45 46 40 34 35 36 30ครับ เคลียร์ครั้งสุดท้ายจาก24เหลือ20ชุดตรงนะ แคปหน้าจอได้เลยในสูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นไม่บังคับหลักนะ3 4 5มาตัวหนึ่ง นะก็ผิดพลาดน้อยนะ ชนไปเลข ที่เลข4กับเลข5นะครับอีกสูตรหนึ่ง0 1 2ชนนะ1กับ2ครับ ครับ ก็ เลขเด่นก็รับไปพิจารณานะครับแล้วแต่ไหวพริบของท่านเองนะครับ EP นี้ก็ขอรบกวนเวลากัน แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ นะครับไม่ต้องกดแชร์นะกดไลค์ให้กำลังใจผมเพียงอย่างเดียว แล้วก็กดติดตามนะ ที่เหลือก็ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้รับรู้ข้อมูล ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับ กับทุกท่านนะครับขอสวัสดีครับผม